จริงๆยังไม่ได้แจกนะคะ ต่อแถว อันนี้รับข้าวนะคะ
สาธุให้บุญรักษาให้เทวดาคุ้มครอง ให้ ให้พระรัตนตรัยปกป้อง ให้หลวงปู่สวงคุ้มครองโพยภัย นิราศทุกข์นิราศโศก นิราศโลกนิราศภัย คิดนึกประสงค์สิ่งใดคิดไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จร่ำรวยกันนะครับ เอาเจอแล้วคุณยายสำรวยอยู่นี่แหละครับ อ่าคุณยายสำรวยไปหาเด็กชายทรนัท คุณยายคุณยายสำรวยโน่นอยู่กองอำนวยการโน่นเลยนะครับร้องให้ขี้มูกโป่งไปแล้วคุณยายมัวแต่กินโรงทานทิ้งหลานไปแล้ว <laughs> เออคุณยายสำรวยหลานคุณยายอยู่กับตำหารนะครับ ตำรวจตำรวจกับทหารรวมกันเป็นตำหาร อยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่ด้านหน้ากองอำนวยการนะคุณยายนะ ผูกแขนไว้เลยนะครับเขียนชื่อนามสกุลหลานใส่กระเป๋าไว้ด้วยนะครับ เขียนชื่อนามสกุลหลานเจ้าของนะครับใส่กระเป๋าไว้เลยนะครับท่านที่มีบุตรหลานนะครับ ท่านที่เห็นลูกโป่งนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปรวบได้เลย รวบแล้วเอามาแจกนะครับในวัดนี่เป็นโรงทาน ในเมื่อพูด เมื่อกี้นี้ไม่รู้เรื่องมาตรฐานปฏิวัติเนี่ย ลูกโป่งนะครับลูกโป่งนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับนี่ ประกาศเป็นวาระที่สองสำหรับลูกโป่งนะครับ อย่าให้ถึงวาระที่สามนะครับ อย่าให้ถึงวาระที่สามนะครับใจไม่ดีมันหน้าตานะครับนี่ใจ <laughs> เดี๋ยวผมเรียกแม่ผมมานี่หนาวเลยนะครับ ลูกโป่งนะครับอ้าวแม่ผมมาแล้วอ้าวลูกโป่งนะครับ ขอร้องนะครับ อย่าให้ถึงแม่ผมนะครับ เออเออหน้าไม่ดีเหมือน หน้าตาไม่ ใจไม่ดีเหมือนหน้าตานะครับ <laughs> ขอบพระคุณนะครับกะเพราหมูกรอบยังมาไม่ถึงแต่ลูกชิ้นยืนกินมาถึงแล้ว สาธุขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยนะครับ เราไอ้นี่ เก็บไว้เก็บเบอร์โทรศัพท์ไว้เดี๋ยวติดต่อ มาอีกแล้วครับซูจินะครับ ทีมงานของ ไข่หวานดอนเมืองนี่ อ่าไข่หวานบ้านซูจิมาอีกแล้วครับ อือ อร่อยครับ สาธุ อ่ารับนะ อ่าเชิญครับ ตรง อ่าไข่หวานบ้านซูจิเอาสารวัตร ไข่หวานบ้านซูจินะครับ เอาปางไข่หวานบ้านซูจินะครับ นิดน้องเหมียว น้องมานิดสามคนนะครับ น้องมานิด ซ่อนไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณไข่หวานอะไรนะใส่ไข่หวานบ้านซูชินะครับขอบคุณมากเลยนะครับนี่รักกันจริงนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถเดินไปที่บูธอาหารได้นะครับเราก็จะเป็นคนถูกเมินไปตามระเบียบนี่ขอบคุณไข่หวานบ้านซูชิด้วยนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาบอกนี่แหละครับน้ำบ่อน้ำคลองยังไปลองน้ำใจสารวัตรชูชีพอย่าไปไกลผมนะผมต้อง ขอปฏิทินไม่มีครับมีแต่ขอไข่ขอขวดนะครับ <laughs> หยอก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 เดี๋ยวรอพระฉันข้าวก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อเมตตานะเดี๋ยวท่านแจกนะครับมีปฏิทินอยู่ แปดหมื่น เล่มนะครับ ขอหนังยางนะครับนี่ขอหนังยางหยิบได้เลยนะครับเอ่อเอ่อขอขอโน่นขอนี่ไม่มีนะครับขอมีแต่ขอไข่ขอขวด ปฏิทินแจกนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อเจ้าคุณเมตตาตอนนี้ มาแล้วจ้า มือประสานสิบทิศต้อนรับคุณสุนันท์กิรติวัฒนพิสารนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วประธานดำเนินการนะครับตอนนี้ยินดีต้อนรับนะครับ สาธุให้บุญรักษาให้เทวดาคุ้มครอง สาธุสาธุโคยุหะมาแล้วจ้า นะครับ